15 นาทีสู่ความหรรษา สวัสดีครับ ขอบคุณที่สละเวลามาดูวิดีโอนี้ และขอแสดงความยินดีที่ได้รับเชิญ ที่เราเชื่อว่าเป็นคลับที่น่าตื่นเต้น สนุก รับเชิญเท่านั้นในโลก เพื่อนที่เชิญคุณมาที่นี่คิดว่าคุณต้องเป็นสมาชิกพิเศษในกลุ่มของเรา ต้องขอบคุณที่เขาได้เชิญคุณมา และในไม่กี่นาทีที่เราอยู่ด้วยกันตรงนี้ ผมจะเปิดกว้างให้คุณได้เห็นถึงโอกาสในการเดินทางที่คุณคงไม่รู้ว่ามี ถ้าคุณยังไม่เคยได้ยินชื่อเกี่ยวกับ World Venture สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากเราเปิดประตูมากว่า 6 ปีก่อน คือเราแทบจะยึดธุรกิจการท่องเที่ยวเลยทีเดียวนะครับ เราพุ่งผ่านบริษัทหลายพันบริษัทและกลายเป็น1 ใน 100 บริษัทขายตรงที่ดีที่สุดในโลก ลูกค้าหลายหมื่นคนจาก 21 ประเทศรอบโลกได้ซื้อสินค้าจากเรา และเพราะความสำเร็จของเรา เราได้ขึ้นปกแมกกาซีนหลายเล่ม และผู้ก่อตั้งยังได้รับเสนอชื่อในรอบสุดท้ายของรางวัล Ernst & Young นักธุรกิจที่รุ่งโรจน์แห่งปี ตอนนี้เหตุผลในความสำเร็จนี้ง่ายมาก เรามีสินค้าที่คนส่วนใหญ่บนโลกนี้ต้องการ การเดินทาง อย่างที่รู้ชีวิตนั้นแสนสั้น เรามีเวลาจำกัดบนโลกนี้ และสินค้าของเราเปิดโอกาสให้คุณเก็บเกี่ยวความทรงจำในชีวิต มากกว่าที่คุณคิดว่าเป็นไปได้ โดยให้โอกาสในการเดินทางไปรีสอร์ทและครูซ 4-5 ดาวในราคา 2-3 ดาว World Venture ได้ใช้แนวคิดนี้ในการซื้อล็อตใหญ่แบบเดียวกับที่ Sam's Club และ Costco ใช้ในการสร้างฐานสมาชิกมากกว่า 100 ล้านคน แต่แทนที่จะให้คุณเข้าถึงสินค้าราคาประหยัดอย่างกระดาษชำระหรือเนยถั่ว World Venture ใช้แนวคิดนี้กับบางอย่างที่เซ็กซี่กว่า การเดินทาง เราทำกันแบบนี้ครับ เราซื้อทัวร์เป็นแพ็ค 50 500 มากถึง 2,000 ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งหรือในเรือครูซลำหนึ่ง เราต่อรองให้เป็นราคาขายส่งหรือต่ำกว่าราคาขายส่ง และเราก็ผ่านส่วนลดนี้ให้กับสมาชิก ในราคาที่คุณไม่มีทางจะเข้าถึงได้ ถ้าคุณไม่ใช่สมาชิก Dream Trip Life เมื่อปีที่แล้วเราทำ Dream Trip อย่างนี้ 600 ทริป ดังนั้นคุณจะมีมากกว่า 1 การเดินทางใน 1 วัน เรามั่นใจว่าสินค้า Dream Trip ของเรานั้นดีที่สุด และราคาของเราก็ไม่มีใครสู้ได้ World Venture ให้คำมั่นสัญญาเรื่องราคาในฝันของเรา หลังจากจอง Dream Trip แล้ว ถ้าคุณสามารถเจอทริปแบบเดียวกันที่ราคาต่ำกว่าภายใน 7 วัน World Venture จะคืนเงินทั้งหมดให้คุณ รวมทั้งส่งคุณไปในทริปนั้นฟรีอีกด้วย เราทำ Dream Trip ทั่วโลกเพื่อเป็นตัวอย่างให้เห็น ลองดูบางทริปที่เราเพิ่งจะทำมานะครับ โรงแรมเบลลี่ได้ชื่อว่าเป็นโรงแรมบูติกที่ดีที่สุดในฟลอริดา ที่ Junior Suite พร้อมห้องครัวที่มี 100 เหรียญสปาเครดิต และ 100 เหรียญห้องเครดิตเพียง 335 เหรียญต่อคน ราคาต่ำสุดที่เราเจอในออนไลน์ก็คือ 1,349 เหรียญต่อ 2 คน ประหยัดได้ถึง 679 เหรียญ หรือถูกกว่า 50% เป็นราคาที่ดีที่สุดที่คุณจะหาได้ในตัวของคุณเอง 6 วันที่เครสบูธโคโลราโด ที่พักเปิดใหม่รวมตั๋วลิฟต์ราคา 750 เหรียญต่อคน ราคาถูกที่สุดในออนไลน์ 3,780 เหรียญ ประหยัดได้ถึง 1,281 เหรียญหรือ 46% จากราคาต่ำที่สุดจากที่คุณต้องจ่ายนอกเหนือจาก World Venture และนี่ 8 วันที่เมาอิฮาวาย พักที่ Hyatt Regency ที่มีหน้าหาดยาวถึง 40 เอเคอร์ เพียงคนละ 750 เหรียญ ราคาต่ำสุดออนไลน์ก็คือ Odyssey 3,740 เหรียญ คุณประหยัดได้ถึง 2,240 เหรียญ เท่ากับลดลง 59%และนี่ 5 วันที่ Palm Springs ที่ Mission Hill Resort พร้อมกับ 100 เหรียญรีสอร์ทเครดิต เพียง 314 เหรียญต่อคน ราคาถูกสุดออนไลน์คือที่ Expedia ที่ 1,225 เหรียญ คุณประหยัดได้ถึง 597 เหรียญหรือถูกลง 48%และนี่ 1 สัปดาห์ที่คาโบรีสอร์ท 5 ดาว รวมทั้งหมดหมายความว่าทานได้ไม่อั้น ดื่มได้ไม่อั้น รวมทั้งรับส่งไปกลับสนามบิน 779 เหรียญ Expedia มีราคาออนไลน์ถูกที่สุด 3,767 เหรียญ ประหยัดได้ถึง 2,209 เหรียญ เท่ากับถูกลง 58%นี่คือ 4 วันที่รีสอร์ท 4 ดาวรวมทั้งหมดเพียงคนละ 199 เหรียญ และผมสัญญาว่าที่รีสอร์ทอย่างนี้คุณต้องทานและดื่มมากกว่า 199 เหรียญอย่างแน่นอน ทุกเดือนเราทำ cruise ที่ราคา 69 เหรียญ ที่จริงเดือนที่แล้วเราเพิ่งทำ cruise 69 เหรียญไป 2 ครั้ง อันหนึ่งคือจากไมอามี่และอีกอันจากบาร์เซโลนา เรามีทริปสำหรับทุกราคาและทุกกำหนดการไม่ว่าคุณต้องการไปพักผ่อนช่วงวันหยุด หรืออยากใช้ช่วงเวลา 2-3 อาทิตย์ ไปที่ไหนห่างไกลแค่ไหนเราก็มีหมด พี่น้องครับ ผมสามารถบรรยายได้อีกนาน แต่เหตุผลที่เรามีสมาชิกหลายหมื่นคน ก็เพราะเรามีหลาย ๆ กรณีที่คุณสามารถไปในทริปพวกนี้และประหยัดมากกว่าค่าสมาชิกซะอีกสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิก Dream Trip คุณต้องหาโรงแรมเที่ยวบินรีสอร์ท cruise หรือแม้แต่รถเช่า เราได้สร้างเว็บไซต์การจองชื่อโรเวีย คุณสามารถได้ถึง 50%ของค่าธรรมเนียม จ่ายคืนให้คุณในรูปแบบของเงินโรเวีย ที่คุณสามารถใช้เป็นส่วนลดในทุกการเดินทางทั่วโลก ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ คุณยังได้รับคำมั่นสัญญาจากโรเวียที่รับประกันว่าคุณจะได้ราคาต่ำสุดไม่ว่าจะเป็นตั๋วเครื่องบิน โรงแรม หรือไม่เช่นนั้น โรเวียจะจ่ายคืนให้คุณ 150%ของส่วนต่าง จ่ายในรูปแบบเงินโรเวียนะครับ คุณยังเข้าถึง Gold Bell Hideaway ซึ่งคือหนึ่งในห้องพักให้เช่าที่มีจำนวนมากที่สุดในโลก ที่พักส่วนบุคคลมากกว่า 60,000 แห่ง คอนโด วิลล่า ที่คุณจะมีห้องนั่งเล่นของตัวเอง ห้องครัว ห้องอาหาร เป็นประสบการณ์การเดินทางที่น่าทึ่ง สถานที่เหล่านี้มีทั่วโลก คุณมีทางเลือกหลายพันแห่ง ในราคาที่น้อยกว่าที่คุณต้องจ่ายค่าโรงแรม และ Dream Travel เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของโปรแกรมเท่านั้น เพื่อประโยชน์เพิ่มเติมให้กับสมาชิก คุณจะได้รับบริการผู้ช่วยตลอด 24 ชั่วโมง เหมือนกับการมีผู้ช่วยส่วนตัวที่บอกเส้นทาง จองห้องอาหาร ค้นหาออนไลน์ให้คุณ สั่งปลุก หรือเกือบทุกอย่างที่คุณต้องการจากผู้ช่วยออนไลน์เลยนะครับ คุณยังได้โปรแกรมส่วนลดด้านอาหารหรือการแสดงสำหรับสมาชิกที่คุณสามารถประหยัดได้ถึง 50% ในทุกสิ่งที่คุณต้องการอยู่แล้ว อย่างทานข้าวข้างนอก ไปดูหนัง โบว์ลิ่ง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ตัดผม ซื้อของ และอีกเยอะแยะหลายอย่าง พวกเราในตลาดไม่มีอะไรเทียบเท่า Dream Trip นี้อีกแล้ว ถ้าคุณแค่ต้องการด้านการเดินทางของเรา คุณก็หาไม่ได้แล้ว มีคลับท่องเที่ยวที่ค่าสมาชิกอยู่ที่ 8,000 ถึง 60,000 เหรียญ แล้วก็ไม่มีแพ็กเกจอย่างที่คุณจะได้จาก World Venture แต่ World Venture ได้แตกแยกออกมา แล้วสร้างรูปแบบการท่องเที่ยวเอง โดยทำโปรแกรมของเราให้ทุกคนบนโลกนี้เข้าถึงได้โดยทั่วหน้ากันนะครับ สินค้าของเราไม่ใช่แค่ 10,000 ไม่ใช่แค่ 5,000 หรือแม้แต่ 1,000 สินค้าของเราคือค่าธรรมเนียมหนแรกหนเดียวเพียง 200 เหรียญ กับรายเดือนประมาณ 50 เหรียญเพื่อรักษาสถานภาพ ซึ่งคุณสามารถยกเลิกได้ทุกเมื่อ แต่คุณเป็นเหมือนกับสมาชิกส่วนใหญ่ของเราที่เคยไป Dream Trip คุณต้องการอยากจะเก็บไว้ตลอดชีวิต อีกครั้ง เหตุผลที่ทำไมคนนับหมื่นที่ได้ซื้อสินค้าของเรา ในหลายๆกรณีได้ไป Dream Trip แค่หนเดียว ก็ประหยัดมากกว่าค่าสมาชิกซะด้วยซ้ำไป ถึงได้อยู่ต่อ และถ้านี่ไม่พอ ถ้าคุณเหมือนกับเพื่อนของคุณที่ชักชวนคุณมาดูวิดีโอนี้ รู้จักคนอีก 4 คนที่น่าจะตื่นเต้นเกี่ยวกับสินค้าของเรา และกลายเป็นสมาชิก World Venture จะเว้นค่ารายเดือนให้คุณ เราเรียกว่าแนะนำ4ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม เรามีคนที่ได้โชว์วิดีโอนี้ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือทาง DVD และได้ 4 คนในอาทิตย์แรก เรายังได้คนที่ได้ 4 คนในวันเดียวกันด้วยซ้ำ มันไม่เหมือนกับบริษัทขายตรงแห่งอื่นที่คุณอาจเคยได้ยินหรือเป็นสมาชิกในอดีต เราไม่ต้องโน้มน้าวคนว่าเขาต้องการสินค้าของคุณ ทุกคนชอบการเดินทางอยู่แล้ว ดังนั้นทุกคนต้องการมัน เป็นไปได้ว่าคนส่วนมากจะยอมรับว่าพวกเขาต้องการการพักผ่อน ดังนั้นแนวคิดนี้ถึงได้แพร่ไปเหมือนกับไฟไหม้ป่า ใน 21 ประเทศรอบโลก และส่วนที่ดีที่สุดของเราก็คือเพิ่งเริ่มเท่านั้น คุณยังสามารถเป็นตัวแทนของ World Venture ในราคาเพียง 100 เหรียญ และรายเดือนประมาณ 11 เหรียญเท่านั้น คุณก็สามารถได้ค่านายหน้าจากลูกค้าที่คุณแนะนำและลูกค้าที่ลูกค้าคุณแนะนำและต่อไปเรื่อยๆ ไม่ว่าฐานลูกค้าคุณจะโตแค่ไหน เราก็ยังสามารถใช้วิดีโอรวมถึงเว็บไซต์ต่างๆของ World Venture ผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ รวมทั้งสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ อย่าง Facebook ในการขยายเครือข่ายไปทั่วโลก และข้างๆบ้านคุณด้วย ผมจะแสดงให้คุณเห็นว่าการสร้างทีมทำงานอย่างไร แค่ให้คุณเห็นภาพถึงอำนาจของระบบการแนะนำเพื่อน เมื่อคุณแนะนำและได้ลูกค้า 6 คนในเดือนแรก รวมถึงโบนัสต่างๆที่คุณจะได้มากถึง 570 เหรียญ ในเวลาน้อยกว่า 30 วัน เพียงแค่นำวิดีโอนี้ให้คนอื่นดู การสมัครเป็นลูกค้าหรือตัวแทนก็จะมีค่าธรรมเนียมประมาณ 360 เหรียญ ดังนั้น คุณได้เงินคืนทั้งหมด แถมได้เงินก้นถุงอีก 200 เหรียญในเดือนแรก ที่ผมชอบจริงๆเกี่ยวกับโปรแกรมของเราก็คือความง่ายในการสร้างระบบธุรกิจไม่ว่าคุณจะมองหางานเสริมเล่นๆอาจจะไม่กี่ร้อยเหรียญต่อเดือนเพื่อมาช่วยจ่ายค่ารถจ่ายบิลต่างๆหรืออาจเก็บไว้เพื่อเที่ยวสักแห่งสองแห่งหรือคุณเป็นคนที่เห็นวิดีโอนี้และก็สนใจอยากจะหาเงินอย่างจริงจังเราก็มีโปรแกรมง่ายๆใน2ขั้นตอนเราเรียกว่าปีกและล้อขั้นแรกก็คือหาปีกให้ได้ก่อน คุณแค่แนะนำให้ได้4คนมาเป็นลูกค้า Dream Trip Life พอทำได้แล้วค่ารายเดือนก็จะฟรีตอนนี้ก็พร้อมสำหรับค่านายหน้าในทุกอาทิตย์ขั้นที่2คือหาล้อมาให้ได้ถึงตรงนี้สิครับน่าตื่นเต้นนี่ก็เป็นเหตุผลหลักว่าทำไมเราถึงเชื่อว่า World Venture จะกลายเป็นชื่อติดปากทุกบ้านในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ 6 ปีที่ผ่านมาเราได้เติบโตอย่างมากทั่วโลกเพราะสินค้าที่น่าทึ่งของเราการอบรมและการเป็นผู้นำ World Venture นำพาบริษัทของเราไปยังขั้นต่อไปด้วยโปรแกรมมอบรถ นี่เป็นโปรโมชั่นใหม่เอี่ยมที่เราเพิ่งประกาศเมื่อต้นปี 2012 นี่เองซึ่งสร้างความตื่นเต้นได้มากกว่าอะไรอื่นใดทั้งสิ้นที่เราเคยเห็นมา มันหมายความอย่างนี้ครับ ในการได้รถเมื่อคุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับโปรโมชั่นคุณต้องหาให้ได้600เหรียญต่อเดือนเพื่อให้ได้ BMW สีเงินและตั้งแต่โปรโมชั่นนี้ออกมาเมื่อไม่กี่เดือนก่อนก็ได้สร้างกระแสอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนในบริษัทพนักงานขายของบริษัทได้เพิ่มเป็น2เท่าตั้งแต่ประกาศโบนัสเรื่อง BMW ในตอนนี้เรามีที่1คนมีสิทธิ์รับ BMW ทุกๆ2ชั่วโมง คนหลายร้อยจากทุกฐานะได้สิทธิ เพราะระบบความสำเร็จที่ง่ายดายอย่างที่คุณกำลังดูอยู่ตอนนี้เราอยากช่วยคุณให้ได้สิทธินั้นด้วยนี่คือความง่าย ในการได้สิทธิเพื่อรถ BMW หลังจากที่คุณได้ปีกแล้วโดยการแนะนำลูกค้าเพิ่ม4คนคุณสามารถหาล้อได้เพียงหาลูกค้าใหม่ Dream Trip Life เพียง20คนให้มาร่วมองค์กรของเราซึ่งคุณสามารถทำได้ง่ายๆยกตัวอย่างนะครับการที่คุณแนะนำลูกค้า4คน คุณก็เพียงให้4คนนั้นแนะนำลูกค้าเพิ่มอีกคนละ4คนอย่างนี้นึกภาพออกแล้วใช่ไหมครับ เรามีคนที่สามารถทำสำเร็จได้ในเดือนแรกที่เข้าร่วมทีมงานกับเรา ที่จริงแล้วตอนนี้ผมเพิ่งจะได้ชายหนุ่มอายุ 20 ปีต้นๆมาร่วมทีมงานเขาชื่อนิก นิกได้สิทธิในเวลาเพียงไม่ถึง 20 วันเท่านั้นและบัดนี้เขาก็ได้ BMW ไปแล้วนะครับ ส่วนเด็กหนุ่มอีกคนหนึ่งคือเดวิดเขาเป็นนักศึกษาอายุ 22 ปีและก็ได้รถ BMW ในเวลาเพียงไม่ถึง 17 วัน ส่วนเพื่อนเขาแมทก็ได้สิทธิ์อีกไม่กี่วันต่อมานี่คือเขากับ BMW แฝดนะครับ นี่คือเพื่อนผมลอรี่เธอเป็นทั้งแม่และพ่อในเวลาเดียวกันได้รถมาภายในเดือนแรกของโปรโมชั่นส่วนไมเคิลไม่มีงานทำมาก่อนที่จะเห็น World Venture แทนที่จะไปหางานเขาเริ่มแนะนำเพื่อนให้มา World Venture เขาได้รายได้ดีมากและได้รถ BMW ด้วยนี่คือแคทเธอเป็นแม่บ้านที่ได้รถ BMW เครก เป็นวิศวกรกับ BMW นี่คือรอนนี่ทำงานกับบริษัทสาธารณูปโภค เขาเกษียณก่อนเวลาถึง 5 ปีเพราะ World Venture นี่คือเมแกน เธอเป็นช่างทำผมกับรถ BMW ของเธอ ผมสามารถบอกเรื่องราวได้อีกเป็นร้อย ที่ได้รับรถ BMW ในเดือนแรก ตั้งแต่ประกาศโบนัสนี้ออกมา โปรโมชั่นปีกและล้อเพิ่งออกมาได้ไม่กี่สัปดาห์ แต่ก็แพร่ออกไปอย่างบ้าคลั่ง เรารู้โดยไม่มีข้อสงสัยเลยว่า World Venture เหมือนกับแซมและ Costco จะกลายเป็นชื่อติดปากกับสมาชิกหลายล้านคน ดังนั้นการที่คุณได้ยินเกี่ยวกับเราก่อนคนอื่นน่าจะรู้ตัวว่าคุณอยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้ว ทุกคนที่คุณรู้จักจะได้ยินเกี่ยวกับ World Venture ดังนั้นคุณแค่เปิดวิดีโอนี้ให้พวกเขาดู แล้วก็ให้วิดีโอทำการอธิบายแทนคุณ คุณก็สามารถสร้างทีมลูกค้ากับตัวแทนที่อาจจะเหมือนกับหลายๆคนก่อนหน้านี้ ได้รายได้เสริม หรือแม้แต่รายได้เต็มโดยไม่ต้องออกจากบ้านเลย ลองคิดดูนะครับ ภายในเวลา 30-60 วัน คุณอาจจะได้ขับ BMW ใหม่เอี่ยม จ่ายให้โดย World Venture การได้รถ BMW นั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น คุณสามารถหารายได้ไม่จำกัดขึ้นอยู่กับการช่วยให้คนอื่นๆ ได้ปีกและล้อของพวกเขา ส่วนของผมนั้นไม่เหมือนใคร แต่ผมได้แนะนำลูกค้าเกือบ 70 คนในช่วงเวลาเกือบ 3 ปี นั่นก็คือประมาณ 3 คนต่อเดือน และจากโปรแกรมแนะนำได้กลายเป็นฐานลูกค้ามากกว่า 30,000 คน เพราะเราสามารถทำตามระบบและการแนะนำง่ายๆที่ใครๆก็สามารถทำได้ สิ่งสำคัญที่สุดที่เรากำลังทำอยู่ขณะนี้ก็คือ สินค้าของเรานั้นดีมาก และค่าของมันก็เห็นได้ชัด หลังจาก 5 ปีที่โปรแกรมนี้เกิดขึ้นมา จากคนที่ได้เคยไป Dream Trip กับเรา 89% ของสมาชิกยังคงเป็นลูกค้าประจำตลอดเวลา 5 ปีต่อมา เป็นลูกค้าที่เหนียวแน่น และคงที่ ยาวนานที่เราเชื่อว่า บัดนี้เราได้สร้างธุรกิจอย่างสมบูรณ์แบบ เป็นธุรกิจเสริมให้กับเขาเหล่านั้นแล้วนะครับ เชื่อผมไหมล่ะครับ ผมขอถามหน่อยนะ ถ้าทั้งหมดนี้ทำแค่ช่วยให้คุณได้ไปเที่ยวเพิ่มอีกสักครั้งหรือ2ครั้งในปีทำให้คุณได้มีความทรงจำที่น่าทึ่ง งดงามที่สามารถเก็บไว้ชั่วชีวิต มันไม่คุ้มเหรอครับ ถ้ามันเพียงแค่คุณได้รถ BMW ใหม่จ่ายให้โดย World Venture มันไม่คุ้มเหรอครับ ที่มันทำก็แค่ให้คุณได้สร้างรายได้เสริมที่เพียงมีมากกว่าค่าใช้จ่ายของคุณ ให้คุณได้ใช้จ่ายอย่างอิสระ มันไม่คุ้มหรอกเลยครับ สำหรับพวกเรามันไม่มีการรับประกันรายได้ที่นี่ คุณจะได้จากสิ่งที่คุณได้ทำ คุณอาจจะไม่ได้เงินเลย แค่ได้ประโยชน์จากสินค้าของเรา หรือคุณอาจเป็นเสมือนผู้นำหลายๆคนของเรา ที่หารายได้ที่มากกว่าพวกเขาฝันว่าจะได้ และพวกเขาได้ไปพักผ่อนหลายครั้งต่อปี สิ่งสำคัญก็คือคุณไม่มีทางได้รู้ เว้นแต่เริ่มลอง นี่คือตัวเลือกของคุณ คุณอาจได้แบบนี้มากขึ้นในชีวิต หรืออาจได้อย่างนี้เพิ่มขึ้น คุณอาจได้ใช้เวลาหลายๆวันที่นี่ หรืออาจใช้เวลาหลายๆวันหลังจากเลิกงาน หรือได้รับหนี้หลังเลิกงาน หรืออาจจะเป็นปีทองของคุณ หรือนี่จะเป็นปีทองของคุณ ชีวิตของคุณอาจรู้สึกแบบนี้ หรือชีวิตที่คุณอาจรู้สึกแบบนี้ ถ้าคุณจริงจังกับการทำชีวิตให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ ถ้าคุณจริงจังกับการได้ความหรรษามากขึ้น ทำเงินได้มากขึ้น และไปพักผ่อนได้มากกว่านี้ แค่ทำตามระบบความสำเร็จที่ง่ายดายของเราก็คือ 1. กลับไปหาคนที่แนะนำวิดีโอนี้ให้กับคุณ และบอกพวกเขาว่าคุณต้องการจะเริ่ม 2. คุณเก็บเว็บไซต์ของคุณกับสินค้า และเริ่มแบ่งปันกับคนอื่น โดยใช้วิดีโอนี้เท่านั้น และ 3. เข้าร่วมโครงการอบรมของเรากับระบบให้ความช่วยเหลือเพื่อสร้างธุรกิจระดับโลก คุณจะเป็นผู้ทำธุรกิจเองแต่จะไม่อยู่ตัวคนเดียว คุณสามารถเข้าถึงระบบให้ความช่วยเหลือที่น่าทึ่งในการสร้างทีมของคุณ ขอขอบคุณอีกครั้งที่สละเวลามาดูวิดีโอนี้ ผมจะคอยพบคุณด้วยตัวของผมเองใน Dream Trip ของเรา มาสนุกบนหาดทรายด้วยกันนะครับ
เมื่อฉันได้ดูโอกาสนี้ ฉันทึ่งมาก ฉันยังไม่ได้เป็นสมาชิกตอนที่เจฟเฟอร์สันมาที่แอฟริกาใต้ เขาอยู่ในห้องนั้น อบรมให้เราได้สุดยอด ฉันรู้ตัวตั้งแต่ในห้องนั้นว่า ฉันจะทำธุรกิจนี้ไม่ว่ายังไงก็ตาม และทำตลอดไป นั่นเป็นวันที่ 23 มกราคม 2011 อาทิตย์ต่อมาฉันเกิดหัวใจวาย ตอนอายุ 40 ปี ต้องเข้าโรงพยาบาล แต่เพราะพระผู้เป็นเจ้ายังทรงเมตตา ฉันยังคงมาเล่าเรื่องนี้ได้ สำหรับฉันมันเกี่ยวกับความเครียดที่ครอบงำชีวิต การเป็นทั้งพ่อและก็แม่ในคนคนเดียวกัน ฉันต้องทำงานหนัก วันละ 18-20 ชั่วโมง เพียงเพื่อเลี้ยงดูลูกทั้งสองที่อายุ 12 กับ 13 ขวบ สำหรับฉันนี่เป็นโอกาสที่ดีแล้วก็ยิ่งกว่าดี ฉันเคยทำงานด้านการตลาดมาก่อนหลายปี มากกว่า 15 ปี และเป็นส่วนเสริมรายได้ให้แก่ฉัน แต่ก็เหมือนกับอยู่ในธุรกิจที่ผิดมาตลอด แต่ฉันก็มีความรู้เรื่องการขายตรงมาบ้าง และได้พบกับสินค้าสุดยอด ไม่ใช่เพราะมันอยู่ในธุรกิจท่องเที่ยว แต่ทุกคนอยากเดินทาง
ผมร่วมงานกับ World Venture มาได้ประมาณปีครึ่ง จริงๆ แล้วมันเป็นเวลา 2 ปีเต็มที่ผมได้รู้เกี่ยวกับบริษัทนี้เป็นครั้งแรก เมื่อ 25 เมษายน พอเดือนสิงหาคมปลายกรกฎาคมผมก็ตกลงใจ ผมเคยทำงานเป็นพนักงานบริษัทมา 10 ปี ทำงานหนักไต่ระดับมาจนทำให้คิดว่าไม่ได้ไปไหนเลย ผมเห็นความอิสระใน World Venture แล้ว ผมตัดสินใจครับ
จากโปแลนด์ อียิปต์ อิสราเอล เดนมาร์ก ฉันเดินทางไปทั่วจากการทำงาน ตั้งแต่เดือนกันยายนที่ฉันเข้าร่วม World Venture ฉันก็ดีใจมากที่บริษัทขยายตัวไปทั่วโลกที่เราเข้าร่วมได้ ตั้งแต่เดือนกันยายน ฉันก็ได้ไปที่ไซปรัส อิสราเอล แล้วก็ไปที่ลาสเวกัส ฉันยังไปที่ อาปากุโบ ในเม็กซิโก และจากนั้นฉันก็กลับไปที่ลาสเวกัสอีกรอบนึง ในเวลาแค่ 5 เดือนได้ไปหลายประเทศมาก ฉันรักบริษัทนี้มาก ยอดเยี่ยมที่สุด
เราหวังว่า World Venture จะมาเปิดในประเทศของเรา เพราะว่ามีหลายคนในโปแลนด์ที่ต้องการโอกาสในรูปแบบนี้ แล้วก็ มี มันมีเพลงที่ผมคุ้นเคยเข้าใจได้อยู่เพลงหนึ่งTo You ไม่รู้ว่าคุณรู้จักหรือเปล่า เพลงหนึ่งชื่อว่าผมยังไม่เจอในสิ่งที่ผมตามหาแต่ผมว่าตอนนี้ผมได้เจอกับมันแล้วล่ะครับ อำนวยการผลิตโดยวัฒนศิริวอไทยสงฆ์บทพากย์และเสียงภาษาไทยโดยทีมงานดร.ชัยวัฒน์ชูศรี